ใจกลางเมืองกระบี่ นอกจากธรรมชาติที่งดงามแล้ว ยังมีพระพุทธรูปองค์หนึ่งที่เปล่งประกายทั้งพลังแห่งศรัทธาและความวิจิตรงดงาม นี่คือพระประธานวัดแก้วโกรวาราม พระพุทธรูปศิลปะไทยปางมารวิชัยองค์ใหญ่งามสง่าประดิษฐานบนฐานบัวทองอร่ามเรืองรอง องค์พระสร้างขึ้นด้วยความร่วมแรงร่วมใจของพุทธศาสนิกชนทั้งจังหวัด โดยใช้ทองคำแท้และทองเหลืองบริสุทธิ์ผสมกันอย่างปราณีต ผ่านพิธีพุทธาภิเษก9วัน9คืนโดยพระเกจิชื่อดังจากทั่วประเทศกว่า 300 รูป ถือเป็นอีกหนึ่งพระพุทธรูปที่ทรงคุณค่าทั้งด้านจิตวิญญาณและศิลปกรรม เบื้องหลังองค์พระประธานคือภาพจิตรกรรมฝาผนังบอกเล่าเรื่องราวของพุทธประวัติเทวดาที่ละเอียดอ่อนทุกจุดแต่งแต้มด้วยโทนสีฟ้าทองที่ให้ความรู้สึกสงบเย็นใจและศรัทธา วัดแก้วโกรวารามแห่งนี้ยังเป็นพระอารามหลวงและเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวกระบี่มาช้านานไม่เพียงเป็นสถานที่ไหว้พระแต่ยังเป็นที่พักใจสำหรับผู้แสวงหาความสงบภายใน หากคุณเป็นสายบุญสายศีลหรือแม้แต่สายมูที่เดินตามพลังแห่งศรัทธา ที่นี่คือหนึ่งในจุดหมายที่คุณไม่ควรพลาด พระประธานวัดแก้วโกรวารามไม่ได้เป็นแค่พระพุทธรูป แต่เป็นสัญลักษณ์ของพลังใจความศรัทธาและความงดงามที่ควรค่าแก่การมาเยือนสักครั้งในชีวิต